ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลู่ชีเหลียนได้เห็นว่าเฉินเซี่ยงและหลงเสวียอียังคงสงสัยในคำกล่าวของนาง จึงกล่าวเสริมไปว่าประเด็นหลักนั้นไม่ใช่เพื่อกันไม่ให้พวกวังธิดาสวรรค์ทราบหากแต่เป็นเทพเม็ดยาที่อยู่ภายในวังธิดาสวรรค์ในตอนนี้ต่างหากเฉินเซี่ยงไม่ว่าอย่างไรเทพเม็ดยาทั้งหลายล้วนต้องการครอบครองทักษะกลั่นสวรรค์ของเจ้าที่เปรียบเสมือนกับหัวใจของการปรุงยา เฉินเซี่ยงพยักหน้ากล่าวตอบทันทีว่าหมายความว่าข้าไม่ควรจะเปิดเผยให้เทพเม็ดยาก่อนที่จะหาทางติดต่อกับฟงหยูเจียสินะ ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่เจ้าควรจะวางตัวให้ดูเหินห่างกับนาง นางย่อมมีสัมพันธ์ต่อเทพเม็ดยาอย่างแน่นอน อีกทั้งข้าคิดว่าการที่เทพเม็ดยาปรากฏตัวที่นี่มันเป็นเรื่องค่อนข้างแปลก เพราะข้าได้ยินมาว่าเทพเม็ดยามีลูกสาวอยู่ที่นี่แต่ก็ไม่ได้มาที่นี่บ่อยครั้งนักชีเหลียนกล่าว เฉินเซี่ยงนั้นไม่ทราบความเป็นมาของเทพเม็ดยาผู้นี้มาก่อน เขาทราบเพียงว่าเย่ฉินเป็นบุตรสาวของและยิ่งไปกว่านั้นก็คือเทพเม็ดยาผู้นี้อาจจะมีความสำคัญกับผู้นำวังธิดาสวรรค์ที่ยังคงคลุมเครืออยู่จนถึงปัจจุบัน เย่ฉินนางนี้เป็นบุตรของเทพเม็ดยากับผู้นำวังธิดาสวรรค์ด้วยหรือเปล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นจากที่เคยได้ยินมาจากชายชราชุดดำ ไม่ใช่ วังธิดาสวรรค์มีข้อกำหนดสำหรับสาวก ดังนั้นจะไม่มีทางเป็นเช่นนั้นไปได้ซึ่งก่อนหน้าที่ข้าได้พูดคุยกับฟงหยูเจียก็พูดกันถึงเรื่องนี้จึงมีข้อสังเกตกันว่าบางทีเทพเม็ดยาและผู้นำวังธิดาสวรรค์น่าจะมีความสัมพันธ์กันในลักษณะอื่นหรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวอย่างเช่นพี่น้อง เดิมทีนั้นฟงหยูเจียเคยเชื้อเชิญหลู่ชีเหลียนให้เข้าร่วมวังธิดาสวรรค์จึงทำให้นางได้มีโอกาสสนทนากันในเรื่องสถานการณ์ภายในของวัง สำหรับฟงหยูเจียข้าจะพยายามหาทางติดต่อกับนางให้ส่วนเจ้าทั้งสองจัดการเรื่องช่องทางซื้อสมุนไพรศักดิ์ระดับกลางและระดับสูงในราคาถูกมาให้ได้หลู่ชีเหลียนกล่าวนัดแนะ เฉินเซี่ยงและหลงเสวียอีพยักหน้าตอบแล้วจึงออกจากบ้านของชีเหลียนมุ่งหน้าไปยังย่านซื้อขายสมุนไพรทันที โดยทั้งคู่ได้แยกกันเพื่อหาวัตถุดิบและตรวจสอบตลาด ด้วยการที่มีมุกสารสร้างที่เฉินเซี่ยงและหลู่ชีเหลียนได้บ่มเพาะผสานขึ้นมานั้นจะสามารถทำให้สมุนไพรคุณภาพแย่กลายเป็นคุณภาพสูงขึ้นได้ ดังนั้นมันจะประหยัดและลดต้นทุนของพวกเขาไปได้มากทีเดียว ร้านเครื่องยาเทพฮั่น ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่นิยมมากทีเดียวถึงได้มีคนพลุกพล่านเช่นนี้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเมื่อเขามาถึงร้านขายเครื่องยาแห่งหนึ่งในย่านนั้นเมื่อเดินเข้าไปก็พบกับการตกแต่งร้านที่สวยงามที่บ่งบอกได้ว่าไม่ใช่ร้านสำหรับคนทั่วๆไป เฉินเซี่ยงได้เห็นธงที่แขวนประดับผนังซึ่งเขียนตัวหนังสือไว้เป็นประโยคถ้อยคำว่าเม็ดยานักพรตระดับสูงราคาพิเศษด้วยการปรุงสูตรลับ ร้านขายเครื่องยาแห่งนี้มีเม็ดยานักพรตระดับสูงประกาศขายอีกทั้งยังเขียนเพิ่มเติมด้วยว่าเป็นสูตรการปรุงลับ ดังนั้นจะต้องเป็นเม็ดยาที่มีราคาสูงกว่าปกติเนื่องจากมีการใช้ส่วนผสมที่มากกว่าและขั้นตอนปรุงยาจะต้องยุ่งยากกว่าปกติ เม็ดยานักพรตชนิดนี้ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายเนื่องจากโดยปกติแล้วใครที่ต้องการยาประเภทที่ว่าจะต้องหาซื้อจากเหล่าเทพเม็ดยาที่เป็นเจ้าของสูตรปรุงยาเท่านั้นและแน่นอนว่าราคาที่เทพเม็ดยาขายจะต้องมีราคาสูงมาก สูตรลับเฉพาะในการปรุงยา มันส่งเสริมพลังให้กับเทพปราชญ์ไปจนถึงระดับเทพสวรรค์ซึ่งหลังจากที่กินมันจะทำให้มีอำนาจพลังสูงขึ้น ยิ่งหากว่าเป็นเทพปราชญ์แล้วละก็จะได้ผลที่ดีเยี่ยม เฉินเซี่ยงได้รับคำตอบนี้มาภายหลังจากที่เขาได้สอบถามไปยังชายชราที่อยู่ใกล้ๆมีรายชื่อตัวเม็ดยานักพรตระดับสูงเป็นส่วนผสมอยู่ในนั้นมากมายจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวยาสูตรลับทั่วไปเหล่านี้มีความแตกต่างออกไปแต่มันก็เป็นเพียงส่วนน้อยซึ่งหากว่าผลของมันดีเยี่ยมจริงๆแล้วมันก็จะเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายและเฉินเซี่ยงก็พอจะเคยได้ยินชื่อตัวยาเหล่านั้นมากบ้าง เม็ดยานักพรตระดับสูงที่มีชื่อเสียงนั้นมาจากการที่เทพเม็ดยาบางคนศึกษามันอย่างละเอียดและนั่นจะกลายตัวยาที่มีค่าส่วนราคาของมันก็จะพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย ตอนนี้เม็ดยาเหล่านั้นยังไม่เปิดขายหรอกเพราะเมื่อวางขายมันก็จะมีคนจำนวนมากแห่แหนกันมากว้านซื้อไปจนหมดเกลี้ยงและที่เขียนป้ายติดไว้ที่ผนังก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่ต้องการเตรียมเงินให้พร้อมชายชรากล่าว เฉินเซี่ยงออกจากร้านเครื่องยาเทพฮั่นไปยังด้านนอกร้านเพื่อสอบถามจากคนอื่นๆในเรื่องสรรพคุณที่ว่าหากกินเข้าไปแล้วจะสามารถเพิ่มพลังเทพโดยเฉพาะผู้ที่มีพลังเทพต่ำนั้นหากกินไปแล้วก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น เม็ดยานักพรตตัวนี้ไม่ได้ส่งเสริมรากฐานการบ่มเพาะพลังหรือพื้นที่กักเก็บพลังเทพแต่มันเป็นการเพิ่มระดับพลังเทพทำให้กลายเป็นที่นิยม เฉินเซี่ยงยังได้สอบถามในเรื่องความเป็นมาของร้านเครื่องยาเทพฮั่นซึ่งก็ได้คำตอบที่น่าตกใจนั่นก็คือเจ้าของร้านนั้นมีความสัมพันธ์กับเทพแห่งความมั่งคั่งและน่าจะเป็นสาวกของมัน สาวกของมันผู้นี้เฉินเซี่ยงมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นก็คือเทพเฟิงเซินส่วนผู้ที่ประกอบการก็คือบุตรชายของมันนามว่า หลี่จงฮั่น ภายหลังจากที่ได้สอบถามความก็ทราบได้อีกว่าหลี่จงฮั่นผู้นี้เดินทางมาไกลเพื่อเปิดร้านขายเครื่องยาด้วยจุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือการตามจีบเย่ฉินบุตรและสาวแห่งเทพเม็ดยา หลี่จงฮั่นมีระดับพลังที่แข็งแกร่งมากอยู่ในขั้นเทพปราชญ์ทว่าตัวมันไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจในการปรุงยาแต่ได้มีการชักนำนักพรตเม็ดยาสองคนให้ประจำอยู่ที่ร้านเครื่องยาของตน ดังนั้นจะเห็นได้ว่ามันเป็นธุรกิจที่ทำกำไรให้มันได้เป็นกอบเป็นกำจากการเปิดร้านเครื่องยาในเมืองเทพแห่งวังธิดาสวรรค์ เม็ดยาเม็ดเดียวขายถึงแสนเหรียญเทพขายเพียง100 เม็ดก็อยู่ได้แล้วมั้งเนี่ยเมื่อเฉินเซี่ยงคำนวณก็ตกตะลึงจากตัวเลขขายเม็ดยานักพรตที่มีรัศมีแสงยังได้แค่เม็ดละ 2-3 หมื่นเท่านั้นเอง เม็ดยานักพรตระดับกลางไม่ได้ถือเป็นสิ่งที่ดีนักหากว่าจะปรุงเพื่อขายแม้ว่าการเม็ดยาระดับกลางจะให้สรรพคุณที่ดีก็ตามแต่มันเป็นเพราะว่ามันไม่สามารถใส่ส่วนผสมจนกลายเป็นสูตรลับที่ทำให้เพิ่มสรรพคุณได้ ต้องทราบว่าการปรุงเม็ดยานักพรตระดับกลางและระดับสูงนั้นมีความยากในการปรุงขึ้นมาที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เพียงต่างกันตรงที่ตัวยาระดับสูงสามารถเพิ่มเติมส่วนผสมจนกลายเป็นสูตรลับ เฉินเซี่ยงตระเวนสอบถามกับร้านขายยาจำนวนมากในย่านนั้นก็ทราบได้ว่าเม็ดยานักพรตระดับกลางทั่วๆไปมีราคาอยู่ที่ 5,000 เหรียญเทพแต่หากว่าเป็นตัวยาชนิดที่หายากมากก็มีราคาสูงขึ้นไปประมาณ 10,000 เมื่อถึงยามพลบค่ำเฉินเซี่ยงก็กลับมาที่บ้านของชีเหลียนพร้อมกับที่พูดคุยในเรื่องราคากับหลงเสวียอีที่ได้แยกย้ายกันไปสืบราคา ในปัจจุบันที่ยามีราคาสูงมันอาจจะเกี่ยวเนื่องจากการที่วิหารนรกล่มสลายหลงเสวียอีกล่าวขึ้นเพราะข้าได้ถามหลายๆคนแล้วก็ทราบว่าราคายานั้นขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านไม่นานนี้ แล้วมันเกี่ยวเนื่องกับวิหารนรกที่ล่มสลายอย่างไร ข้าไม่เห็นเข้าใจเฉินเซี่ยงถาม มันเป็นการคาดเดาเอาเองของข้าเนื่องจากราคายาสูงขึ้นนั้นเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้มาก่อนในรอบหลายปีที่ผ่านมาแต่จู่ๆก็ราคาก็สูงขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกันข้าจึงคิดว่ามันอาจมีความเกี่ยวโยงกันหลงเสวียอีกล่าวหลู่ชีเหลียนส่ายหัวพลางส่วนตัวข้าคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวก่อนหน้านี้วังร้อยบุปผาของข้าได้เผชิญสถานการณ์บางอย่างที่จำเป็นต้องชะลอการปรุงยาลงทำให้ตัวยามีราคาสูงขึ้นมากเช่นในครั้งที่มีสงครามมันทำให้เพิ่มความต้องการและทำให้มันมีราคาสูงขึ้นโดยตัวมันเอง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพลางกล่าวว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือเป็นเพราะว่าตอนนี้วิหารเทพต่างๆล้วนมีความต้องการยาเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ข้าได้รับการติดต่อมาจากฟงหยูเจียแล้วและวันพรุ่งนี้พวกเราจะได้พบนางซึ่งบางทีนางอาจจะทราบเรื่องนี้อาจจะทำให้เรามีความกระจ่างได้หลู่ชีเหลียนกล่าว เมื่อเฉินเซี่ยงและหลงเสวียได้ทราบว่ามีการนัดหมายกับฟงหยูเจียไว้แล้วก็ทำให้ทั้งสองยินดีอย่างยิ่ง เท่าที่ข้าสังเกตคือในตอนนี้ฟงหยูเจียมีสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักมิฉะนั้นนางจะต้องมาพบพวกเราทันทีแล้วแต่กลับกลายเป็นว่าจะต้องหาโอกาสเพื่อมาพบพวกเราหลู่ชีเหลียนตั้งข้อสังเกต เห็นเช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงและหลงเสวียก็พอคาดเดาได้เช่นกันหลู่ฉีเหลียนจึงได้กล่าวต่ออีกว่าบางทีข้าอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้เพราะในตอนนี้ระดับพลังของนางคือเทพสวรรค์หมายความว่านางแข็งแกร่งมาก เฉินเซี่ยงตอนนี้เจ้าได้วิธีการเพื่อหาเหรียญเทพเพิ่มบ้างหรือยัง เฉินเซี่ยงกล่าวพลางถอนหายใจข้าจะต้องปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงแต่ติดที่ไม่มีสูตรยาลับหากพูดถึงความยากแล้วเม็ดยานักพรตระดับสูงก็ไม่ได้ต่างไปจากเม็ดยานักพรตระดับกลางมากนัก หากได้สูตรลับมาไว้ในครอบครองข้าอาจสามารถปรุงเม็ดยาระดับสูงได้หลู่ชีเหลียนที่ออกไปข้างนอกในวันนี้นางไม่ได้เพียงนัดหมายกับฟงหยูเจียอย่างเดียวเพราะนางก็ได้สืบเสาะเรื่องราคาของเม็ดยามาด้วยเช่นกันปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงจะต้องมีสมุนไพรศักระดับสูง 2-3 ชนิดซึ่งสมุนไพรระดับสูงชนิดหนึ่งก็มีราคาถึง 20,000 เหรียญเทพหากว่าสามารถปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงได้จะขายได้ 6-7 หมื่นเหรียญเทพต่อเม็ดนับว่ากำไรเกินเท่าตัว เฉินเซี่ยงพยักหน้าดีมาก เรื่องเหรียญเทพนั้นไม่ต้องเป็นกังวลตราบใดที่มีสูตรลับยาก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปหลู่ชีเหลียนกล่าวว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่ายาสูตรลับก็คือการใช้สมุนไพรระดับกลางและสูงเป็นส่วนผสมเพิ่มเข้าไปในเตาหลอมเพื่อผสมผสานเข้าด้วยกันหากว่าเจ้าจะคิดค้นสูตรยาของตัวเอง เจ้าจำเป็นจะต้องมีการทดลองมากมายหลายครั้ง เฉินเซี่ยงถอนหายใจใช่แล้วตราบใดที่ปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงจะต้องใช้ตัวยาอื่นเป็นส่วนผสมเกรงว่ากระทั่งต้องใช้สมุนไพรถึง5ชนิดกว่าจะสร้างเป็นเม็ดยานักพรตระดับสูงได้เลยทีเดียว หลงเสวียอีกล่าวขึ้นว่าแล้วจะหาสูตรยาได้จากไหน จริงสิฟงหยูเจียน่าจะปรุงเม็ดยานักพรตระดับสูงได้แล้ว ดังนั้นวันพรุ่งนี้พวกเราน่าจะลองถามนางดู เฉินเซี่ยงจึงเก็บเรื่องนี้เอาไว้เพื่อสอบถามกับฟงหยูเจียเนื่องจากว่านางย่อมไม่ปฏิเสธคำขอหรือความต้องการใดๆจากเขาอย่างแน่นอน ในตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนแล้วเฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นอย่างชั่วร้ายก่อนจะกล่าวขึ้นว่าพี่สาวชีเหลียนพวกเรามาจัดการธุระในยามค่ำคืนกันจะดีกว่าเนื่องจากเราต้องการมุกสารสร้างอีกจำนวนมาก หลงเสวียอีทราบได้ทันทีว่าทั้งสองจะทำอะไรกัน นางยิ้มขึ้นก่อนจะกลับเข้าไปยังแหวนมิติทันทีหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ไม่รอช้าเขาอุ้มฉีเหลียนตรงเข้าไปยังห้องนอนทันที อย่ารุ่มร่ามสินางกล่าวขึ้นแต่ทว่าขณะนั้นกระแสน้ำเสียงของนางกลับเริ่มอ่อนระทวยเมื่อหน้าอกอันอบอิ่มของนางถูกมือของเขาเข้าลูบคลำอย่างถนัดมือ เจ้าคนพาลอย่านะ นางกำลังดิ้นขัดขืนทว่ามันไม่ได้เป็นการขัดขืนที่เอาจริงเอาจัง ไม่นานทั้งสองก็เริ่มการบ่มเพาะผสานด้วยพลังเทพของนางที่ทำให้ยากจะเชื่อมต่อกับเขาจึงเป็นการที่นางจะต้องเป็นฝ่ายรับอยู่เฉยๆและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเฉินเซี่ยงที่เป็นฝ่ายกระทำค่ำคืนผ่านไปอย่างรวดเร็วสำหรับเฉินเซี่ยงเขาหลับลงและถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยฉีเหลียนพร้อมกับที่เห็นว่านางกำลังแต่งตัวด้วยความเร่งรีบ เร็วเข้า อย่าลืมว่าฟงหยูเจียกำลังจะมาและข้าก็ไม่อยากให้ทราบเรื่องความสัมพันธ์ของเรา นางกล่าวด้วยใบหน้าเขินอายจนเป็นสีแดงจากฉากรักที่เฉยเซี่ยงได้กระทำต่อนางจนไม่อาจลืมเลือนไปได้ เมื่อมองกลับมาที่เฉินเซี่ยงนางก็พบว่าเขากำลังยิ้มอยู่เขากำลังจ้องมองเรือนร่างที่งดงามได้รูปทั้งส่วนเว้าและโค้งพร้อมกับผิวขาวนวลมันให้ความรู้สึกชวนฝันได้เป็นอย่างดียังมัวชักช้าอยู่อีก เฉินเซี่ยงค่อยๆสวมเสื้อช้าๆพลางกล่าวว่าไม่คิดเลยว่าการบ่มเพาะผสานของเราจะให้ผลลัพธ์ที่ดีเช่นนี้จิตวิญญาณของข้ากล่าวได้ว่าเต็มเปี่ยมอย่างยิ่งเห็นทีว่าเราสองจะต้องทำมันบ่อยๆเสียแล้วหลู่ชีเหลียนกำลังหวีผมของนางอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งที่มีมุกสารสร้างวางอยู่จึงเห็นได้ชัดว่ามันได้ควบแน่นมากขึ้นกว่าเดิมไปมากจนกลายเป็นสีม่วง เฉินเซี่ยงเดินเข้ามาสวมกอดนางจากทางด้านหลังด้วยความรักที่มีต่อนางอย่างสุดซึ้ง พี่สาวชีเหลียนคิดไม่ถึงว่าคนที่มักใช้ความรุนแรงกับข้าเสมอมาจะแต่งตัวอยู่เบื้องหน้าข้าเช่นนี้เฉินเซี่ยงนึกถึงฉากรักที่เขาเป็นฝ่ายกระทำอย่างพึงพอใจข้ารักเจ้า เลิกพูดถึงมันได้แล้วแต่งตัวเสียทีประเดี๋ยวฟงหยูเจียก็ทราบเรื่องของข้ากับเจ้าจนได้ นางกล่าวน้ำเสียงอ่อนโยน เฉินเซี่ยงไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหลู่ชีเหลียนจึงกระวนกระวายเช่นนี้จึงตัดสินใจกล่าวถามขึ้นทำไม หากนางทราบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ จะบ้าหรือยังไงข้าไม่อยากให้ใครมารับทราบเรื่องของเจ้ากับข้าหากว่าฟงหยูเจียทราบเข้านางจะต้องกลับไปบอกกับเมิ่งเอ๋อและคนอื่นๆอย่างแน่นอนหากว่าข้าพบกับเหมยเยาและยุยุเข้า ข้าจะสู้หน้าพวกนางได้อย่างไร นางกล่าว ฮ่าฮ่าข้าเข้าใจละจักรพรรดินีแห่งอาณาจักรศักดิ์ของข้าไม่ต้องการให้ใครทราบสินะว่านางมีสามีเป็นข้า ฮ่าฮ่าเขากล่าวพร้อมหัวเราะอย่างมีความสุข ไม่ต้องกังวลไปหน้าแม้ว่าข้าจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกอย่างแต่ข้าเองก็จะไม่พูดหลงเสวียอีกล่าวขึ้น ทันทีนั้นฉีเหลียนก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกว่ายังไงนะ เจ้าเห็นทั้งหมดเลยเสวียอี สาวน้อยเจ้าทำไมเจ้ากลายเป็นคนแบบนี้หลู่ชีเหลียนกล่าวอึกอัก เอาเถอะมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรหรอกแต่ข้าจะบอกให้เจ้าทราบไว้ว่านางเป็นมังกรถ้ำมองโดยแท้จริงฮ่าฮ่าเขากล่าวพร้อมหัวเราะพลาง ชีเหลียนพยายามสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่ด้านนอกปรากฏเสียงเคาะประตูดังขึ้น 2-3 ครั้งเป็นสัญญาณที่ทำให้พวกเขาคาดเดาได้ทันทีว่าฟงหยูเจียนั้นมาถึงแล้วเฉินเซี่ยงที่ทำทีอ้อยอิงมาโดยตลอดถึงกับเด้งพรวดสวมเสื้อผ้าอย่างเร่งรีบก่อนจะรีบออกไปต้อนรับฟงหยูเจีย เมื่อเปิดประตูก็พบหญิงสาวสวมหน้ากากและชุดคลุมสีดำเดินสวนเข้ามาทันที แน่นอนว่านางคือฟงหยูเจียที่แต่งตัวเพื่อออกมาจากวังธิดาสวรรค์อย่างลับๆนั่นเอง และเมื่อเห็นเช่นนี้แล้วนั้นเรื่องที่หลู่ชีเหลียนเคยได้คาดการเอาไว้ก็ดูจะเป็นจริงขึ้นมาที่ว่าฟงหยูเจียกำลังมีสถานการณ์ที่ไม่ชอบมาพากลอยู่ ฟงหยูเจียเมื่อเข้ามาด้านในก็ปิดประตูก่อนที่จะถอดหน้ากากและชุดคลุมของนางออกเผยให้เห็นใบหน้างามที่เต็มไปด้วยความกังวลใจจนทำให้เฉินเซี่ยงที่สังเกตได้รู้สึกไม่ดีนักหลู่ชีเหลียนกล่าวทักทายทันทีว่าพี่สาวฟงท่านสบายดีหรือไม่ เกิดอะไรขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ